พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragonica Origin นี่คือหนึ่งในเกมแนวแอคชั่น MMORPG ชื่อดังตั้งแต่ยุคร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เลยครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมกลับมาเปิดให้บริการแล้วนะครับ โดย Gravity เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมานะครับ เรียกได้ว่าคลาสสิกแบบสุดๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพ 4 อาชีพเบื้องต้นเหมือนเดิมครับ ก็คือนักดาบ นักเวท นักธนู แล้วก็โจรครับ และผมก็สารภาพตรงๆเลยว่าหลายอย่างผมลืมไปแล้วครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของการเล่นไปอธิบายไปในช่วงต้นของเกมนะครับ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดมาลองเล่นกันดู สำหรับวิธีการเล่นเกมนี้นะครับ มันไม่มี auto quest หรืออะไรทั้งนั้นเนาะเนื่องจากว่าเป็นแบบคลาสสิกเลยครับ แต่เราสามารถดู quest ได้ที่ด้านซ้ายบนนะครับ เขาจะบอกนะครับว่าเราต้องไปคุยกับใคร แต่ถ้าเราคลิกเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอยู่ดี ต้องเดินไปเองนะครับสำหรับจุดสังเกตจะอยู่ด้านขวาบนนะครับ เป็น minimap เราสามารถขยายเข้าออกได้นะครับ เครื่องหมายตกใจก็คือ quest นั่นแหละครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น quest ที่สำคัญจะเป็นสีแดงนะครับ ที่เป็นเครื่องหมายอะไรเอ่ยก็เดินไปบริเวณนั้นได้เลยครับ ส่วน quest ที่เป็นเครื่องหมายตกใจก็แนะนำว่ารับไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ เราจะได้ไปทำ quest ทีเดียวเลยครับผมสำหรับวิธีการเดิน quest ไวๆก็ให้เรากดลูกศร2ครั้งและปุ่ม C ใช่ป่ะจะเป็นการเดินหน้าอย่างรวดเร็วและก็โดดไปด้วยครับนี่แหละทำให้เราเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วนะครับส่วนการ warp นะฮะก็ให้ไปที่แท่น warp ก่อนแล้วกดปุ่ม Z ในความเป็นจริงแล้วตัวเกมมันมีสอนนะอันนี้ผมอธิบายอีกครั้งนึงเผื่อใครจำไม่ได้เฉยๆส่วน monster ที่เราต้องสู้ด้วยเนี่ยจะมีตัว Q อยู่บนหัวแบบนี้เลยครับเรามี skill อะไรก็ประเคนใส่ไปให้หมดเลยครับการโจมตีปกติก็กดตัว X เนาะแล้วก็ถ้าเกิดจะใช้ skill ดูที่ด้านซ้ายล่างนะครับตอนนี้ผมมี skill เดียวนะฮะ skill นี้จะทำให้ศัตรูลอยขึ้นไปบนฟ้านะครับถ้าเกิดมันร่วงลงพื้นแล้วเรากดปุ่มล่างค้างไว้แล้วกดโจมตีนะครับเราจะเอากระทาทุบที่พื้นฟาดโจมตีซ้ำมันได้ครับและเดี๋ยวเราเล่นไปอีกสักพักหนึ่งเราสามารถกระโดดโจมตีได้ด้วยครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่งมาเล่นไง skill อาจจะยังไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่ พอกลับมาที่เมืองแล้วก็ไล่ไปส่ง quest ได้เลยนะครับแล้วก็รับ quest ใหม่ๆมาด้วยนะครับผมไหนๆก็กลับมาที่เมืองแล้วนะครับเดินมาด้านขวานิดนึงของ NPC คนเมื่อกี้เลยครับจะเจอ Event Manager อยู่คุยกับเขาได้เลยนะครับผมมี item code มาแจกครับก็คือกดข้อแรกนะและดูด้านซ้ายครับอันนี้คือเมนูที่ 3 KOL Giveaway นะครับแล้วก็ใช้คำสั่งคูปองแล้วก็กรอกโค้ด SHORTDRO เข้าไปนะครับแล้วก็กดโอเคได้เลยครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดครับท่านผู้ชมเปิดกระเป๋าขึ้นมาแล้วไปดูที่แท็บ Cash นะครับท่านผู้ชมจะได้ของมา 3 สิ่งก็คือ Blue Jay Feather อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในการชุบชีวิตนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีไอเทมอีก 2 อันเลยก็คือ Event Potion of MP กับ Event Potion of HP นะครับก็สามารถที่จะกดปั๊มแล้วได้เลือดไปเลย 250 ครับซึ่งมันสามารถปั๊มได้เรื่อยๆเลยนะครับขวดยาเนี่ยมันจะเก็บ stack ไว้ที่ 25,000 unit ถ้าเกิดว่าหมดเมื่อไหร่ก็หมดครับผมแต่กว่าจะใช้หมดบอกเลยนานมากครับดู HP ของผมสิ 400 กว่าๆเท่านั้นเองครับกดกันมือหงิกอะกว่าจะยาหมด ทีนี้เจอ quest หลักอันใหม่ครับเขาบอกว่าให้เราไปที่ mission map เพื่อจัดการ Vagabond หรือว่าหมาป่าเผื่อใครจำไม่ได้นะครับ ใน map แรกสุดที่เราต่อสู้กับพวก monster อ่ะมันจะมีจุดกระโดดใช่ไหมก็ขึ้นมาด้านบนได้เลยนะครับ แล้วก็ออกมาด้านขวาอีกเล็กน้อยครับ เดี๋ยวเราจะเจอนี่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 โดดขึ้นไปได้เลย นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ก็คือการ warp เข้าไปสู้กับหมาป่านั่นเองครับ แต่ก่อนจะออกไปแนะนำว่าเราอาจจะต้องมาทำการอัพของกับอัพ skill กันหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดกระเป๋าเนี่ยให้กดตัว I ขึ้นมานะครับ ส่วนหน้าจอตัวละครจะเป็นตัว U นะครับ แล้วก็double click เพื่อใส่ได้เลยนะครับ นี่แหละมีอะไรก็ใส่ไปให้หมดเลย แต่อาจจะต้องดูสถานะนิดนึงนะ อย่างเช่นหมวก ถ้าแย่กว่าเนี่ยเขาจะเขียนคำว่า reduce นะครับ ก็คือเราใส่ไปแล้วเนี่ยทำให้พลังป้องกันมันลดลงนั่นเองครับ แต่ถ้าเกิดว่าดีกว่ามันจะเขียนคำว่า more เป็นตัวสีแดงเลยแบบนี้เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าผมควรจะใส่หมวกลูกเจี๊ยบมากกว่านั่นเองครับ ส่วน skill tree เนี่ยให้กดตัว K นะครับ อันนี้ผมสารภาพเลยครับว่าผมจำไม่ค่อยได้หรอก ผมก็อัพ skill ที่เป็น Active มานะครับ คือเดิมทีเราจะมี skill นี้ skill เดียว ผมก็เลยอัปเกรดท่ากระโดดโจมตีไฟฟ้านะครับ แล้วก็ใช้อุกกาบาตตามมาด้วย แล้วก็อัปเกรดปืนใหญ่มาด้วยครับ เพราะว่ามันยิงสะใจดี เดี๋ยวผมใช้ให้ดูเลยกันละกันครับ ถ้าปืนใหญ่เนี่ยเอาไว้ใช้ตอนที่ศัตรูมาเยอะๆนะครับ เพราะว่ามันยิงเป็นหมู่เป็นไง เออ แต่ว่าเปลือง mana ไปนิดนึงครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยไปซื้อที่เมืองก็ได้นะครับ แต่ในความเป็นจริง map ต่อสู้มันก็มีขายอยู่นะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิด เป็นไง เออ โคตรสบายเลยครับ ทีนี้ท่าที่ผมเรียนมาอีกท่าหนึ่งคือกระโดดโจมตีใช่ไหมนี่ไงเป็นท่าไฟฟ้า แล้วก็เวลากระโดดอยู่เนี่ยเราสามารถปล่อยอุกกาบาตลงมาที่พื้นได้ด้วยนั่นเองนะครับผม ก็คือเวลากดเนี่ยกระโดดก็คือตัว C ใช่ไหมกดโจมตีคือตัว X แต่ถ้าเกิดเป็นอุกกาบาตเนี่ยเราต้องกดกระโดดและล่างพร้อมกับตัว X นะครับถึงจะใช้อุกกาบาตได้ ถ้าเกิดใครคิดว่าโหมันซับซ้อนจังเลยเนี่ยกดไม่ถนัดเลยไม่เป็นไรเกมเนี้ยมันมี macro อยู่ด้วยนะครับเปิดหน้าจอ skill หรือว่ากดตัว O ก็ได้ครับเขาจะเปิด macro มาให้ซึ่งเขาจะมีให้ basic 2ท่านะครับ combo แรกจะเป็นการยิงกระสุนแล้วค่อยงัดขึ้นฟ้านะครับส่วนอีก combo ก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี่แหละครับแต่ว่าจะมีการกระโดดและใช้อุกกาบาตตามไปด้วยนะครับผมถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากทำ combo เองก็ได้นะ ก็อย่างเช่นผมบอกว่าผมขี้เกียจกดกระสุนบ่อยๆอ่ะผมจะยิงแบบยาวๆเลยด้วยการกดปุ่มเดียว ผมก็ลากมาใส่ตรงนี้เลย แล้วผมก็ save เก็บไว้นะครับพอ save เก็บไว้เสร็จปั๊บเนี่ยถ้าอยากใช้งานก็ลากตัวเนี้ยมาใส่ใน macro ตามที่ท่านผู้ชมต้องการได้เลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับพวก skill ต่างๆที่เป็น skill active skill active จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะถ้าเป็นสีชมพูนี่คือ passive passive มันลากไม่ได้เนาะก็เหมือนกันก็คือลากมาใส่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 ได้เลยไอ้ macro ที่ผมสาธิตก่อนอันนี้ที่มี 1 กับ 2 เนี่ยก็เหมือนกันครับผมใส่เอาไว้เรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้พูดถึงยาครับ เรากระโดดไปด้านขวานิดนึงนี่ไง เจอตู้ขายยาแล้วนะครับ ก็คุยกับตู้ได้เลยก็ซื้อยามาได้เลยนะครับพอเราซื้อยาเสร็จแล้วก็เปิดกระเป๋าขึ้นมาเนาะก็คือกดตัว I นั่นแหละ แล้วก็ดูด้านบนอ่ะ เมื่อกี้เราใส่อุปกรณ์ใช่ไหมครับ มันจะมีส่วนที่เป็น use หรือว่ายาอยู่ด้วย แล้วก็ลากยามาแปะไว้ที่shortcut ที่เราต้องการได้เลยเช่นเดียวกันเนาะ หลังจากเนี้ยก็จะได้ปั๊มยาแล้วก็สู้กับบอสเอ่ยอะไรเอ่ยได้สบายๆแล้วครับ เอาละไปลองลุย dungeon กัน เนื่องจากผมยังไม่ได้ผ่านสักด่านเลยนะครับ ก็ต้องไล่ระดับตามชั้นกันไปเนาะเขามีแนะนำเรียบร้อยแล้วเวล1เวล2เวล3เวล4เวล5อะไรอย่างเงี้ยครับก็ไปลุยกันเลย มาถึงเจอแก๊งกีกีก่อนเลยครับผมเวล2เองอ่ะก็สบายสบายครับไม่ยากเท่าไหร่ ก่อนหน้านี้เราไปทำ quest ด้านนอกมาจนเลเวลสูงกว่านี้แล้วเนาะโอเค เดี๋ยวลองยิงจะกำลังจะยิงเลยไม่ยิงดีกว่า <laughs> กำลังจะยิงลูกระเบิดเลยเปลือง mana ไม่ใช่อะไรหรอกไปลุยโอ้มาเลยมาเลยมากองรวมกัน มาเลยจ้า มาเลยมาเลย เอ้ยเดี๋ยวไม่โดนไม่โดนไม่โดนมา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 กองรวมกัน มา เออ เออ เป็นไง เออ เออ อันนี้เลยคุ้มเลย ยิงทีเดียวโดนหลายตัวแบบนี้คุ้ม โอเค รับซับกันไปจ้า มามามา มากองรวมกันใหม่ มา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 เยอะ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  เอออู้หูสะใจ <laughs> สะใจครับผม เรียบร้อย รับทรัพย์กันอย่างเต็มที่ก็เนี่ยแหละครับ บรรยากาศการต่อสู้โคตรน่าคิดถึงเลยเนาะเออคิดถึงแบบคิดถึงมากอะ่ะ และแล้วก็เดินทางมาถึงห้องบอสนะครับบอสเลเวล5ครับ ไม่รู้จะสู้ไหวหรือเปล่า มาลองดูเลยครับ โอ้ยสบายแบบนี้สบาย สบายเลย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวประมาทไปหน่อย ผมจำไม่ได้ว่ามันจะตะครุบใส่เรา แล้วก็มี monster บางตัวเป็น quest ด้วยนะ เห็นไม่เป็นไร ผมหลบจากด้านบนกับด้านล่างได้ครับ สบายสบายเพราะบอสส่วนใหญ่มันจะโจมตีไปที่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับ มันไม่ค่อยออกมาด้านหลัง หรือว่าข้างๆอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี โอเค อุ้ยเวรกรรมมันหันหน้ามา ถอยก่อน เห็นมาเด้มาเด้ เนี่ยตะกุยขาละหลบแบบนี้สบาย ยิงไปเรื่อยยิงไปเรื่อยถอยหน่อยดีกว่า อุ้ยไม่น่ามาทางนี้เลยทางนี้ลูกน้องเยอะเร็วเร็วเร็วโอ้โหแป๊บนึง มานี่มานี่มานี่เออ ยิงระเบิดใส่เลยดีกว่า มาเซ่มาเซ่เออตุยขาตุยขาละหลบเป็นไง โอ้สบายสบายระเบิดใส่ลุๆให้หลบก่อนหลบก่อน มาสิระเบิดยัดหน้าเอ้ยถอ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 ยไม่ทันครับ เอาสิเอาสิเรียบร้อย เป็นบรรยากาศที่น่าคิดถึงจริง ๆ ครับ ส่วนของรางวัลที่ได้มาก็จะเป็น EXP Boost Potion นะครับ แล้วก็ Rainbow Green Money Pack ด้วย ก็คือเปิดแล้วเราจะได้รับไอเทมนั่นเองเนาะ เวลาจะกดใช้งานก็คลิกขวาได้เลยนะครับ ทั้ง 2 รายการ และ quest ก็ยังไม่ผ่านนะครับ เพราะว่าเขาจะให้เราลง dungeon เนี่ยทั้ง4เลเวลเลยก็โอเคฮะ ลงก็ลงลงให้ครบไปเลย4เลเวล และพอ dungeon เลเวล2ขึ้นไปเราก็เริ่มได้รับพวกอุปกรณ์มาสวมใส่แล้วด้วยนะ พอมาถึงเลเวล3ศัตรูส่วนใหญ่เป็นแกะครับ ถ้าไม่ใช้ skill เริ่มยิงไม่เข้าแล้วนะครับ อันนี้อาจจะต้องเริ่มพกยา mana มาเยอะๆแล้วนะ หรือไม่ก็อัปเกรด skill passive ที่อยู่ด้านขวาครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ mana potion และมีประสิทธิภาพมากขึ้น หรือว่าเพิ่มพลังโจมตีเวทมนต์ให้กับเราแบบถาวร อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับ พออัปเกรดมาแล้วก็ยิงธรรมดาแรงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับลุงงี้น่าจะเอาแต้ม skill มาลง skill นี้ตั้งแต่แรกๆเนาะ จะได้ไม่ต้องมาคอยกด skill ไม่เปลืองยา SP ด้วย และในที่สุดผมก็ผ่านครบทั้ง 4 dungeon เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาส่ง quest เพื่อดำเนิน quest หลักกันต่อไปได้เลยนะครับ ส่วน quest หลักอันถัดมาเขาให้เราไปลง dungeon ที่เดิมเลยครับ แต่ว่าจะต้องเลือกเป็น Hero Quest Mission Mode มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดเลยนะครับ มันจะเปิดในกรณีที่เราผ่านครบแล้ว ที่แตกต่างไปเลยคือ monster จะโหดกว่าที่ผ่านมา และก็มีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยครับ ถ้าเกิดเจอปัญหายิงไม่เข้าอีกตอนนี้เราได้รับอาวุธชิ้นใหม่มาแล้วนะครับ มันได้จากการที่เราทำ quest หลักไปก่อนหน้านี้นั่นแหละครับไหนลองยิงกีกี้ดูดิ เออแรงขึ้นกว่าเดิมเยอะ เดี๋ยวรอเลเวล 10 ก่อนจะได้อัพ passive skill ได้ยิงแรงกว่านี้อีกครับ พอเรารับ quest เสร็จแล้วจะเห็นว่ามันมี monster รายทางให้เราจัดการด้วยตรงนี้นะครับผมเป็น monster quest เนาะแล้วก็ dungeon เหมือนเมื่อกี้เลยครับ และเราก็ต้องไล่ทำเหมือนเมื่อกี้เป๊ะๆเลยครับ ก็คือชนะ 1 ดาวยัน 4 ดาวที่นี่ แล้วก็มาส่ง quest กับคุณลุงคนนี้ครับคุณลุงคนนี้เขาเป็นคนมอบ quest หลักลำดับถัดไปนั่นเองครับ น่าจะพอเห็นภาพแล้วเนาะแล้วก็เล่นตาม quest นี่แหละครับไปเรื่อยๆนะครับผมอย่างนั้นเนี่ยผมกลับไปที่เมืองดีกว่าครับ เพราะว่ามันมีบาง quest บางประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ก็ถ้าเกิดอยากกลับเร็วๆก็มาคุยกับแท่น warp ได้เลยครับ กด space bar เสร็จปั๊บกด move เนาะเขาก็จะมีบอกเลยว่า warp ไปที่ไหนครับ ซึ่งช่วงเนี้ยเราอาจจะต้องแวะกลับไปที่เมืองบ้างก็คือเมืองโอเดเลียนั่นเองครับ ส่วนวิธีเล่นกับเพื่อนก็ง่ายๆครับ เราคลิกที่ตัวเพื่อนได้เลยครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง invite to join นี่คือชวนเข้าปาร์ตี้นั่นเองครับ หรือว่าเราจะ add เพื่อนกันก่อนก็ได้นะครับ หรือไม่ก็อาจจะไป PVP ด้วยกันอะไรเงี้ยก็ทำได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการดีลของหรือว่าการแลกเปลี่ยนไอเทมก็ทำได้ อย่าลืมนะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมออนไลน์คลาสสิก ระบบดีลของมันมีอยู่แล้วครับ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมหาเพื่อนไม่เจอหรือเพื่อนอยู่ไกลเนี่ยก็ดูด้านขวาล่างได้ครับ มันจะมีคำสั่ง community อยู่หรือว่ากดตัว Y ก็ได้เช่นเดียวกันครับ แล้วเราก็ใช้คำสั่ง add เพื่อนได้เลยครับ พิมพ์ชื่อเพื่อนให้เรียบร้อยก็กดโอเคแค่นั้นแหละ ทีนี้มันจะมี quest ย่อยอีกอันหนึ่งก็คือการซ่อมของนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ให้ซ่อมของเรานะครับ ก็คุยกับ blacksmith ดูครับ แล้วใช้คำสั่ง repair มันจะมีเกราะที่ขึ้นตัว Q อยู่ แล้วก็สามารถลากมาใส่ในช่องนี้ แล้วก็ทำการ repair ได้เลยนะครับ ไหนๆก็มาหาพี่เขาแล้วนะครับผมเรามาทำการอัปเกรดอุปกรณ์กันบ้างดีกว่าก็ง่ายๆครับลากของที่ต้องการใส่ได้เลยนะครับเขาจะบอกว่าต้องใช้อะไรนะครับและมันสามารถใส่พวกไอเทมเสริมได้ด้วยเช่นทำให้การสำเร็จมันมากขึ้นหรือว่าตีบวกแล้วของไม่แตกอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับเดี๋ยวลองตีบวกดูเลยกันละกันดูซิมา อันนี้จากบวก1ขึ้นบวก2นะครับ ก็เพิ่มพลังโจมตีอย่างละนิดอย่างละหน่อยเท่านั้นเองอ่ะผมคิดว่าตอนเราสู้ไม่ค่อยไหวเราค่อยมาอัปเกรดน่าจะดีกว่าละมั้งนะครับแล้วก็ของเนี่ยจะเริ่มเห็นว่ามันเริ่มเยอะแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เราไปลง dungeon มานะครับเราสามารถ separate หรือว่าแยกมันได้นะโดยเฉพาะของที่ไม่ใช่อาชีพเราอะไรเงี้ยก็แยกไปได้เลยนะครับพอเราแยกมาแล้วเนี่ยเราจะได้รับไอเทมที่ชื่อว่า soul มานะครับ สำหรับ soul เนี่ยเราเอามาใช้ NPC คนนี้ครับนี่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 อยู่ใกล้ๆกับ blacksmith คนเมื่อกี้เลยเดินมาด้านซ้ายนิดหนึ่งนะครับก็คุยกับเขาเราเลือกข้อ2นะครับแล้วก็เลือกข้อแรกเนาะแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ที่เราต้องการนี่แหละมาใส่เข้าไปนะครับแล้วก็มันจะมีบอกเลยนะว่าต้องใช้ soul เท่าไหร่อันนี้เขาบอกว่าใช้20 soul และเราสามารถใส่ของที่เพิ่มอัตราความสำเร็จหรือว่านู่นนั่นนี่ได้ด้วยนะครับและคำถามคือ soul craft คืออะไรใช่ไหมมันเอาไว้ใช้ในการเพิ่ม option ให้กับอุปกรณ์นั่นเองนะครับอย่างเช่นอันนี้ยังไม่มีเลยใช่ไหมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองดูเลยกันละกันครับมาดูซิว่าจะได้อะไรเอ่ย ได้ Critical Rate 1%ครับผม เอาล่ะก่อนจากลากันไปเราไปดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะครับ ก็กด Escape ขึ้นมาได้เลยนะครับ เอาที่สำคัญสำคัญนะ คือการย้าย Channel เผื่อบางทีเรามาอยู่ Channel ที่มีคนเยอะเกินไปอะไรเงี้ยครับ ก็ย้ายไป Channel ที่คนเบาบางกว่าได้ ต่อมา Key Settings นะครับ ก็คือการตั้งค่าคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับผม ซึ่งอันนี้เราตั้งค่าได้เองแบบอิสระเลยนะครับ อย่างเช่นสมมติผมจะเปลี่ยน Minimap ผมก็ลากแบบนี้เลย เอา Minimap จากตัว N เป็นตัว B อะไรแบบนี้เป็นต้นก็คือลากได้เลยครับส่วนต่อมา options นะครับ อันนี้สำคัญหน่อยก็อยู่ที่กราฟิกนั่นเองครับ อันนี้ผมเปิดกราฟิกสูงที่สุดแล้วนะครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าอันนี้เป็นเกมเก่าคลาสสิกนะครับผม ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ใครที่สนใจแล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ